สวัสดีจ้า เจอกับเสมอจันทร์เหมือนเดิมจ้า เจอกับเสมอจันทร์อีกคือเก่าเสมอจันทร์กับสิมาเบิง หมู่บ้านที่เพิ่นได้มีการทำเอาน้ำเข้าสระใหญ่จ้าเพื่อนๆ ทางหมู่บ้านเพิ่นมีการคิดพิจารณาว่าตอนนี้ถือว่าเป็นช่วงพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส เพิ่นก็สิได้ น้ำน้ำจากแม่น้ำมูลที่สูงขึ้นสูงขึ้น ซึ่งก็สิเอามาพักเก็บไว้ในสระใหญ่เพราะว่าหมู่บ้านนี่เป็นหมู่บ้านที่อ่าเป็นโนนสูงเรารอบๆนั่นก็สิเป็นต้องต่ำน้ำก็สิเข้ามายากแน่จ้าถ้าว่าบ่มีน้ำมาบางอย่างหลายอีหลีจ้า แล้วเท่านี้ ก็สิต้องขุด ให้น้ำเข้ามาแล้วก็ต่อเข้าไปข้างในอีกเพื่อที่สิเป็นสองขั้นตอนจ้าเพื่อเอาน้ำลงสระใหญ่เก็บไว้ตอน ฤดูแล้งจ้า ก็ตามไปเบิ่งก็จ้าว่าเป็นจะได้แน่ตรงนี้นะจ้าที่มีการขุด เพื่อให้น้ำนั้น ได้ไหลเข้ามา อันนี้เป็นจุดแรกซึ่งน้ำมูลได้ไหลเข้ามารอบหมู่บ้านนี่จ้าเพื่อนๆน้ำมูลได้ไหลเข้ามารอบหมู่บ้านนี่ ซึ่งเพิ่นก็ได้ขุด เพื่อที่จะให้น้ำไหลผ่านเข้ามา เป็นความชาญฉลาด เป็นภูมิปัญญาเพื่อว่า เพื่อถึงฤดูน้ำแล้งก็สิบ่ยากบ่มีปัญหา เมื่อถึงฤดูน้ำแล้งก็ถือว่าได้มีปัญหาเรื่องน้ำเพราะว่าน้ำได้เข้าเก็บมา ในสระใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า น้ำก็สิไหลมาทางนี้จ้าเพราะว่าน้ำก็สิไหลโค้ง อ้อมไว้แต่บ่สามารถเข้าไปในสระใหญ่ได้ คันว่าบ่มาไหลหรือจ้า เพิ่นก็จะทำการให้รถแมคโครมาขุดเพื่อให้น้ำไหลเข้ามาพอจะน้ำไหลเข้ามาเต็มแล้วก็ สิได้ทำการปิดทางให้ทางนี้เป็นทางเดินต่อไปจ้าทางสัญจร น้ำก็สิไหลไปทางนั้นก็ไหลไปเข้าสาใหญ่ เนี่ยจ้าตรงนี้เป็นที่ แก้มลิงน้อยๆแต่ว่าสาใหญ่สิเป็นแก้มลิงใหญ่จ้า น้ำก็สิมาอยู่แค่ฝายที่เสมอจันเคยมาแต่ก่อนจะมาตั้นไว้มาสิ้นสุดตรงนี้จ้า ซึ่งคันขึ้นมาไหลหรือจังสิล้น นี่จะน้ำสิไหลมา หยุดย่างไว้ตรงฝายนี่จ้า นี่ก็จะเป็นฝายตรงที่เสมอจันเคยผ่านมาเรื่อยๆเด้อจ้านี่ฝายตรงนี้ เพราะว่าน้ำนี่ก็สิมีฝายตรงนี้กั้นไว้เพื่อให้น้ำอ่า ขึ้นในระดับที่สิ เอาไว้พ่อเพียงนี่ถ้าว่ามาหลายอีหลีน้ำก็จะล้นจากนี่ คันน้ำล้นฝายเนี่ยก็แสดงว่าน้ำนี่ท่วมข้างใหญ่ฝายตัวนี้ที่เสมอจัน เดินไปเมื่อกี้นี่จ้า ก็ต้องล้นฝายนี่ถ้าว่าเขาล้นฝายนี่ก็ถือว่าน้ำวิกฤตท่วมใหญ่ ตอนนี้เขาก็ได้ใกล้ที่ได้เกี่ยวแล้วเด้อจ้าก็สิมีการทำการป้องกันนกบ่ให้นกในบินมากินข้าวเพราะว่าข้าวต้นนี้ก็สิใกล้สิสุกแล้วจ้า กลับไปเรื่อยๆจ้าไปตามถนนรอบหมู่บ้านอยู่ฝั่งข้างนอกจ้า ก็เทเบิ่งน้ำที่ว่าตอนนี้ที่มีการที่ขุดระดับที่สองเพื่อจะให้น้ำไหลเข้ามาข้างใน ถนนบ่ธรรมดาเด้อจ้านี่ถนนนี่ อันนี้ก็เป็นขอกวัวขอกควายชาวบ้านเพิ่นจ้า ก็เป็นถนนที่ยังบ่ได้รับการพัฒนาก็สิมีขี้ต้มหรือว่าโคลนหลายด้วยเด้อจ้า ตรงนี้จ้าเพื่อนๆที่สิเป็นน้ำไหลเข้าของหมู่บ้านนี่ซึ่งมี การทำเหมือนแบบว่า เกิดความรู้เกิดปัญญาเพราะว่าถ้าถึงช่วงฤดูแล้งนี่น้ำก็สิบ่หลายตอนนี้พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเพื่อที่จะนำน้ำตรงนี้เข้ามาสู่สระใหญ่ของหมู่บ้านเพื่อเป็นการพักน้ำไว้ให้ได้หลายที่สุดเท่าที่จะทำได้ ถือว่าการใส่ปัญญาในการดำรงชีวิตของบุคคลต่างๆก็มีประโยชน์ตรงนี้ก็สิมีน้ำหลาย แล้วก็หมู่บ้านก็สิมีความสุขได้ใส่ประปาได้ใส่ อุปโภคบริโภคหลายๆอย่างจ้าตรงนี้น้ำสิไหลเข้า สระใหญ่สระใหญ่นี่จะเป็นสระที่มีความใหญ่กว้างใหญ่ของหมู่บ้านนี่ น้ำก็สิไหลเต็มเขาเลย น้ำก็ใสไหลเย็น เสียงน้ำช่างไพเราะก็เกิดชีวิตและก็เกิดเรื่องราวความสดชื่นแจ่มใส น้ำก็สิ สดชื่นและแจ่มใสน้ำก็สิไหลมาที่เย็นสบายน้ำสิไหลมาจากนี่จ้า นี่จ้าน้ำใสไหลเย็นสบาย สายน้ำไหลไปบ่ไหลกลับ เย็นสบายสดชื่น ก็เจอกันในคลิปหน้าเด้อจ้ามวลมวลไม่แต่มวลก็มวลน้ำคือชีวิต <laughs> แล้วก็มีความสุขยิ้มแย้มแจ่มใส ใส่ใจได้แค่มองใส่มองได้ทั้งปลา เจอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า